ออกจากบ้านปุ๊บก็อาละวาดปั๊บเลย เมื่อกี้เจอคนเขาจูงน้องหมาตัวใหญ่มาเนี่ย ก็ไปเห่าเขาคูเปอร์ ดูคูเปอร์สิคะน่ารัก อ่ะทักทายคูเปอร์หน่อยแล้ว อันนี้แบบวิธีการทักทายของหนูเหรอฮะ ไอ <laughs> ตะกุยใส่คูเปอร์ เตี้ยมองเตี้ยมองเตี้ยมองมอง น้องน่ารัก ไม่เสีย
ไม่ต้องทำอะไรเห่าเขา
ไม่ต้องเห่าเขา ไม่ต้องส่งเสียง <laughs> อันตรพานไม่เอาลูกไม่เอาไม่ตามน้องอย่างนั้น น้องเขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะพี่เขาอุตส่าห์อุ้มแล้ว พี่เขาอุ้มน้องแล้ว น้องเขากลัวเสียงหมาเห่าเห็นไหมล่ะเขาก็เลยอุ้มไง เอาไปไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ดูสิพยายามจะไปฝั่งนู้นไม่ได้ต้องมาฝั่งนี้ ก็พอเริ่มแดดร่มลมตกนะช่วงเนี้ย มันเข้าหน้าหนาวอ่ะ มันอากาศดีค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีคนพาน้องหมาออกมาเดินเล่นเยอะขึ้นนะ เยอะกว่าช่วงหน้าร้อนหน้าฝน เจอน้องหมาใหม่ๆเยอะเลย เมื่อก่อนจะไปด้านหลังซอย3ได้ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เจ้ากระติดหมาจรอยู่ดีๆก็ดุ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่ามีคนเล่าว่ามันมีวัยรุ่นอ่ะชอบมาแกล้ง เขาก็เลยอาจจะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมเป็นหมาดุไปอ่ะ เมื่อก่อนไม่ดุอ่ะ ให้ขนมอะไรอย่างเงี้ยก็กินแล้วก็เดินผ่านเตี้ยได้อ่ะ เมื่อก่อนขี้กลัวด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็มี หมาจร เตี้ยเขาอยากจะไปนู่นอันนั้นเป็นซอย4ไม่เป็นไรลูก ให้เขาวิ่งไปลูกเขาน่าสงสารนะ เขาอยู่ตัวเดียววิ่งคนเดียวนะครับ เตี้ยมีเพื่อนนะ เตี้ยวิ่งกับหมามีนะ เขาอยู่คนเดียว ตรงที่กระติดเขากระติดที่เป็นหมาจรที่อยู่ดีก็ดุอ่ะ เขาก็ห่วงไม่ให้วิ่งผ่าน <laughs> เราก็ไม่ผ่านก็ได้ <laughs> เพราะว่าก็สงสารเขาแหละ เขาก็ไม่มีที่อยู่อะเนาะ ไม่เป็นไรลูก เราวิ่งซอยอื่นก็ได้ลูกเนาะ ตอนเย็นวันนี้อากาศดีนะคะ มามีก็คิดว่าจะได้เดินเล่นวิ่งเล่นกับเตี้ยแบบชิลๆ ที่ไหนได้ เจอทั้งหมาจร เจอทั้งหมามีบ้านที่เจ้าของเขาปล่อยวิ่งเล่นอิสระ วิ่งไล่ <laughs> ก็ต้องวิ่งหนีมา หมาจรเนี่ยมามีก็เห็นใจนะ เขาไม่มีบ้าน แต่หมามีเจ้าของอ่ะ ที่เขาปล่อยอิสระ เขาไม่กลัวหมาเขามากัดหมาคนอื่นเหรอ หรือเขาไม่กลัวหมาคนอื่นจะไปกัดหมาเขาเหรอ มามีแบบงงมากเลย เพราะว่าเตี้ยเนี่ยมามีเลี้ยงแบบว่า <laughs> เลี้ยงแบบเตี้ยจะออกไปไหนข้างนอกคนเดียวไม่ได้เลยอะลูกเนอะเราต้องไปด้วยกัน เพราะว่าหนูดูแลตัวเองไม่ได้ ต้องให้มามีดูแลใช่ไหมคะ โอเคก็จะหลับละง่วงแล้ว โอเค ฝันดีครับ